มันกันต่อครับกับเด็ดมวยเดือดครับรูปแบบของมันระทึกใจ ไปดูมวยหญิงกันบ้างครับพิกัด ห้าสิบสี่ กิโลกรัม
Tall, with a professional fight record of twenty-six fights, eighteen wins with one draw, representando Brazil. Please give it up for Barbara Aguiar.
สาวจากประเทศบราซิลครับบาบาร่าอาเกีย วัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
From the red corner, she is twenty-five years of age, one hundred sixty-five centimeters tall, with a record of sixty-two fights, forty-nine wins with two draws. จากสิงห์บุรี ประเทศไทย ขอเสียงปรบมือให้สาวสิงห์ซอโสพิศ from Thailand.
อ่ะไม่มีใครไม่รู้จักของ โฉมหน้าของสาวสิงห์สอโสพิศนะครับสาวคนนี้ ครบเครื่องเรื่องมวยไทยครับยี่สิบห้าเท่ากัน ส่วนสูงเท่ากันน้ำหนักเท่ากันครับแม่ทุกอย่างลงตัวเป๊ะเลยครับ
ส่องกระจกดูเงาเงาของตัวเองเลยครับในการต่อยครับ เท่ากันทุกอย่างครับอายุส่วนสูงน้ำหนักครับ แล้วก็เก่งทั้งคู่เลยนะครับ สาวสิงห์ก็เก่งบาบาร่าก็เก่งครับแต่ว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ โอ้โหถีบหน้าเลยครับสาวสิงห์ครับ วันนี้ก็เจอกับโจทย์ใหญ่โจทย์ยาก บาบาร่าอาเกียนี่ก็ พัฒนาการดีมากครับเก่งวันเก่งคืน โอ้โหดูครับดูลูกห่มครับ ตอนนี้ก็ใกล้เป็นคุณแม่ จะคลอดลูกคนที่สองนะครับเร็วๆนี้นะครับสาวสิงห์ครับ แม่ก็น่าจะประมาณไม่เกินสิบวันนับจากวันนี้ครับ แต่ว่าดูครับสมัยตอนที่เธอต่อยนี่โอ้โห หมูสะบันหันแหลกครับ น้องไม้ครับหรือว่าสาวสิงห์สอโสพิศ
อ่ะถูกคู่เลยครับแม่สามคนบนเวทีเก่งทุกคนครับ กรรมการก็เก่งครับเป่าตุกสิทธิชัยหินเอียด บาบาร่าอาเกียไม่ต้องพูดถึงครับสาวสิงห์งั้นแม่สายสาวสู้อยู่แล้วครับ วีรชนคนกล้าจากสิงห์บุรีครับเมืองวีรชน เมืองประวัติศาสตร์ แม่ปั่นหน้าปั่นตาปั่นปากครับสาวสิงห์
ก็เป็นสไตล์ของเธอเลยครับ โอ้โหดูครับต่างคนต่างไม่ยอมใครเลยครับเรื่องเหลี่ยมเรื่องเชิงครับ มีหมัดหน้านำเลยครับบาบาร่าอาเกีย โอ้โหฟันศอกครับไม่โดน
คู่นี้นี่ต้องบอกว่า สุดยอดของมวยหญิงทั้งคู่เลยครับจังหวะฝีมือพละกำลังความสวยงามองค์ประกอบครบองค์ประชุมเลยครับ ดูครับน้องๆนักมวยเอาสองคนนี้มารวมกันแล้วหนูจะเป็นยอดมวยครับเขาว่ากันอย่างนั้นอ้าว
โอ้โหบริเวณตีนผมเลยครับ อือหื
ไม่เป็นไรแล้วครับแบบนี้นิดเดียวครับ
อ
สบายสบายครับซับเลือดเสียหน่อยครับ
แค่ยกแรกครับเลือดมาแล้วครับสำหรับมวยหญิงวันนี้ แม่ได้ทีก็สับใหญ่เลยครับสาวสิงห์ พยายามจะเปิดบาดแผลครับเนี่ยครับต่อยเข้า ย้ำบริเวณบาดแผลนะครับ อ้าวมีโต้ครับบาบาร่าเอาหมัดซ้ายครับเข้าครับ โอ้โห แลกกันชนิดที่เรียกว่าไฟแป๊บแป๊บแป๊บเลยครับ
แม่เหมือนเอายอดมวยมาออกจอตู้เลยครับ เป็นเทปบันทึกการแข่งขันก็จริงแต่ว่าดูแล้วศึกษาไปด้วยครับดูการออกอาวุธดูศาสตร์ดูศิลป์ดูเทคนิคของกรรมการไปด้วยครับอย่าดูแต่เกมการต่อสู้อย่างเดียวครับ ใครที่อยากจะเอาดีทางเรื่องของการตัดสินครับ นี่ครับนี่คือการสืบสานศิลปะครับแน่นี่ครับ เป่าตุกกระโดดขวางเลยครับ
ลงทุนอยู่แล้วครับเป่าตุกสิทธิชัยอินเอียด ชมภาพช้าครับ ถีบหน้าเลยนะครับโอ้โห Good morning everybody ครับหนักๆครับ
นี่ครับลูกนี้นะครับที่ฟันเข้าไปครับ รอจังหวะสองแม่แต่ว่าซ้ายหน้าก็ทำงานดีเหลือเกินครับหมัดของบาบาร่าเกียร์ ดูเป่าตุกครับแม่ ทุ่มสุดชีวิตครับ
ไปกันต่อครับยกสองครับมันระทึกใจไปกับเด็ดมวยเดือดวันนี้ครับ คู่มวยหญิงครับสาวสิงห์กับบาบาร่าอาเกีย ชิงจังหวะชิงการ ออกอาวุธกันเลยครับคู่นี้ รูปมวยทรงมวยสไตล์มวยคล้ายๆกันครับ โอ้ซ้ายตัดลำตัวเยี่ยมบาบาร่าก็โต้คืนด้วยแข้งขวา
ซ้ายหน้าดีดไปเรื่อยครับซ้ายหน้าของสาวสิงห์ครับบาบาร่าเกียร์ก็เดินชนนะครับ นี่ครับการออกอาวุธครับ ทักษะลุกรับหมัดหน้าหมัดหลังแข้งหน้าแข้งหลังครับสวยงามครับทั้งคู่
หมัดขวาครับได้ครับสาวสิงห์ครับ
ต่อย
จังหวะมาก็มาเป็นชุดเลยครับ
ต่อยค่อนข้างจะละเอียดครับ แม่อยู่ใกล้ๆคนเก่งนี่จะพัฒนาเร็วๆนะครับ จำหลักการข้อนี้เอาไว้ครับ เรียนก็อยู่ในกลุ่มคนเก่งๆครับออกกำลังกายเล่นกีฬาก็อยู่ในคนเก่งกลุ่มคนเก่งๆครับ เรียนรู้พัฒนาต่อยอดไปด้วย ตั้งเสียบแทงตั้งเสียบแทงอ้าว ใกล้ๆกันเลยครับคู่นี้ แม่ดูแล้วมีความสุขดูแล้วเพลินตาครับ ต้องบอกไว้ว่าเป็นยุคของยอดมวยหญิงนะครับทางช่องแปดปลุกกระแสขึ้นมา
แต่ถีบยาวๆไปครับบาบาร่าอาเกียร์โอ้โหสาวสิงห์ก็ถีบคืนครับ โอ้โหดวลกันด้วยชั้นเชิงดวลกันด้วยศิลปะอย่างแท้จริงครับคู่นี้
นี่ครับไม่มีลูกตุกติกนะครับ ใสสะอาดครับภายใต้กฎกติกามวยไทยนะครับ ก็แตกแขนงออกไปนะครับ อย่างนี้ไม่มีมงคลครับไม่ต้องไหว้ครูครับ นวมเปิดนิ้วทางช่องแปดเรียกว่า Muay Hardcore ครับ ไม่ใช้คำว่ามวยไทยนะครับ เพื่อให้ไม่ให้เกิดความสับสนครับ เป็นประเภทสี่นะครับอยู่ในพรบมวยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับให้แฟนๆได้มีความรู้ไปด้วย
โอ้ต่อยลำตัวครับเคาะซ้ายหมัดแย็บซ้ายพยายามเล่นงานลำตัวของสาวสิงห์ครับบาบาร่าอาเกียร์
ต้องถือว่าเป็นสุดยอดของมวยหญิงสุดยอดของเกมการต่อสู้ครับดูอาการออกอาวุธครับ
อ่ะต่อยก็รวบเลยครับ วางแข้งขวายังติดบัง อยู่วงนอกแล้วครับสาวสิงห์ครับ พยายามดักต่อยดักออกแข้ง อืมพอเห็นท่าไม่ดีก็รวบกอดไว้ก่อนครับ หมดยกที่สอง
อ่า ยังสีหน้าแววตาไม่ดีเท่าไหร่นะครับสาวสิงห์ก็ตั้งใจนะครับวันนี้ นี่ครับคนนี้ก็ยอดนักสู้จากบราซิลนะครับแลกกันสนุกจริงๆครับ ละเอียดละออครับการออกอาวุธ
โอ้โห
ถีบเท้าหน้า ถีบยอดอก ตั้งแล้วแทงของบาบาร่าเกียร์ครับ
นี่ครับศอกอัดเข้าไปนะครับบริเวณบาดแผลครับสาวสิงห์ครับ อ่ะไปชมกันต่อครับยกสุดท้ายครับ แหม่เขาบอกว่ามวยสนุกในเวลามันผ่านไปรวดเร็วจริงๆ
อ่ะไปกันต่อครับ ศาสตร์และศิลป์เรื่องของเกมการต่อสู้โอ้โหบาบาร่าเกียร์คว้าวงใน คีบอยู่เลยครับช็อตนี้คีบอยู่เลยนะครับ โอ้ดูแล้วไม่ห่างครับมวยคู่นี้ รักทั้งคู่เลยครับดูการออกอาวุธนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจทางช่องแปดครับศิลปะการต่อสู้
ฟันศอกขวาไม่โดน ขวาคอมาครับตีได้ไหมแม่บาบาร่าอาเกียชิงตีก่อนครับ รวบมาตีโอ้ขยันครับบาบาร่าครับ ยกซ้ายยกขวาครับแปะเข้าไปตีเข้าไป
โอ้ดูล็อกสะพายแหล่งล็อกเสียงเฉียงนะครับ ซ้ายคล้องขวาดึงรั้งออกมา
โอ้โหอัดศอกเข้าไป
สาวสิงห์ก็ต่อยละเอียดนะครับวันนี้รู้ว่าคู่ต่อสู้รู้ว่า เพื่อนนั้นเก่งไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ ไม่มีหลวมเลยครับวันนี้ดูครับทั้งคู่
อ่ะต่อยลำตัวครับบาบาร่า เดินหน้าโอ้โหโดนหมัดขวาครับสาวสิงห์ครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเลือดนักสู้สักอย่าง
โอ้ไม่มีช่องไฟให้เว้นวรรคเลยครับมวยคู่นี้ กรรมการก็ห้ามสบายครับดูครับ หยุดแยกชก
หยับซ้ายครับหมัดหน้าคอยกระแทกไว้ครับสาวสิงห์ ไม่ให้เข้ามานะครับก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มปิดเกมแล้วล่ะครับ คุมเชิงอยู่มั่นใจนะครับว่าตัวเองทำได้ดีกว่า
โอ้โหวางขวาลูกนี้เนื้อเนื้อครับบาบาร่า แทง
ดันไปครับดันแขนไว้ หลุดครับโอ้โหเจอหมัดของสาวสิงห์ เจอกันไม่น่าจะต่ำกว่าห้าภาคนะครับคู่นี้
แม่ สมศักดิ์ศรีแล้วก็สนุกทุกครั้งนะครับคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ โอ้บาบาร่าเกียร์มั่นใจครับ สะใจแล้วครับได้เจอกับยอดมวยของเมืองไทยครับ เก่งทั้งคู่ครับต้องชื่นชมครับดีทั้งสาวสิงห์แล้วก็บาบาร่าเกียร์
โอ้แข็งแรงจริงๆครับ
กลาย กลายเป็นความโชคดีของแฟนๆทางช่องแปดรายการเด็ดมวยเดือดไปเลยครับ
แสดงความแข็งแกร่งแข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ครับดูการเด้งตีของบาบาร่าครับ ไม่มีหมดจริงๆครับสาวบราซิเลียนราย นี้
Find out who the winner is. ในคู่นี้นะครับเราได้ผู้ชนะอย่างเป็นเอกฉันท์ Ladies and gentlemen, we have
คะแนนออกมา เอกฉันท์ครับ
a unanimous decision winner in the sixth bout this evening. กรรมการทั้งสามท่านครับให้คะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด For our winner from the blue corner.
ออกไปที่บาบาร่าอาเกียครับเอาชนะคะแนนสาวสิงห์สอโสพิษไปได้อย่างเป็นเอกฉันท์ครับ